สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะตลาดเป็นตลาดเช้า ตลาดเช้าอยู่กระนวนบ่มีของบ่มีอย่างอื่นมีแต่กับข้าวล้วนๆอยู่ในตะนวนก็จะเอิ้นว่าตลาดเช้าเลยเนาะตลาดเช้าอีหยัง
มาเบิ่งแมงดาให้แม่ยายสอนนั่นไหม
ก็ เขาเจ้าว่าแมงดาว่าซั่นเขาเจ้ามาเอิ้นคนน้ำพองไปเบิ่งแมงดาค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเลาะนำกันเนาะค่ะเนาะคนน้ำพองก็บ่เคยมาเลาะจักเที่ยเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งค่ะ เสื้อผ้าบ่มีเด้อค่ะมีแต่ของกินล้วนๆเลย บรรยากาศตลาดเช้ามื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นแต่ฝนตกคือหยังนี่พี่น้องแต่ว่า บ่ทันตกแต่ว่าหากครึ้มครึ้มของกินหลายหลายค่ะพี่น้องคนก็หลายของกินก็หลายเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่หยังก่อจะว่าหยังก่อโอ้แมงดา
แม่ยายสอนสั่งเอา
โอ้
เงิน
แมงดา
เออ
เอาเรียกไว้เลย
เรียกไป
แมงดา
เงินมันเจ้ามีเยอะมั้ย
มีอันนี้ตัวเท่าไหร่ก่อ
เอาเรียกปลารส ตัวละ25 บาทปลารสแห้งก็มีครับ
ตัวละ 25 บาท ตัวละ 25บาทลดให้แน่
ลดให้แน่เป็นหยัง
รถว่าใดได้แมงดารถแนวอื่นซะครับ
เตี้ยเอาเรียกเอาเลย
ตอนแมงดารถว่าใดผมได้กำไร2 บาทนึงครับ
ฮะ
แมงดาแมงดาสดๆเลยเด้ค่ะ
เออกระโตเป็นล่ะไตยัวๆอยู่เนี่ย
ไตยัวๆอยู่
นี่ครับเห็นบ่เขียวเงาๆ
นี่เอา
เอามาไทย
เลือกเอาตัวน้อยๆเขียนเจ้าเรียก
ฮะ
นี่เห็นบ่เขียวเงาๆเรียกเอาเลยครับ
เออเรียกเรียก จ้ะแล้วจะ
ระวังมันตอดเด้อ มันตอดมากแต่คนแพ้กับแพ้คนบ่แพ้กับสบาย
แม่น อันนี้แมงกีเต่าขายจั่งใดนี่
ถุงละ50ใส่ยัวๆเลยครับ
ไตยัวๆบ่
200เงินมันจะโตอ่ะ
แม่นบ่
ฮะ
200เงินมันจะโต
200เงินกับ8โตครับ
โตเก้าโต
ตัวละทำไมแมงกีเต่านี่
โอ้ได้ ให้ผมลดแนวนี่ซะครับได้ให้ผมลดแมงดาแมงดาผมลดบ่ได้นี่
ตัวเท่าใดก่อโอ้ถุงเท่าใดก่อ
เอาจากถุงเขาเอามาเดียว
เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งก่อนอันนี้แมงดา
ครับ
ฮะ
ข้าวต้มโอ้ แมงกีเต่าก็มีเด้ค่ะลืมบ่แม่นแมงดาแมงกีเต่า
เออกะตัวน้อยๆล่ะเขาเรียกเราอยู่เนี่ย
เรียกตัวน้อยๆครับถ้ามันบ่หอมไปหาผมให้โซ่ครับมีฮอดปลาบูปลาตะเพียนไข่มีสุแนวครับ
เต่า ข้าวต้ม เต้ ตลาดไฮโซข้อยเคยไปอยู่
นี่ปลารส ไปเลยไปยุ่งผมอยู่หัวมุมนั่นครับ
ข้าวต้ม เต้ข้าวต้ม ของอยากของกินหลายค่ะพี่น้องเจ้าเสื้อผ้าหน้าแพรบ่มีอันนี้จะเป็นตลาดเช้าตลาดเช้ามีเฉพาะแนวกินเด้
ได้ของ
มีเฉพาะแนวกินเอานี่จกเอา ในกระเป๋าแดง เก็บภาพบรรยากาศตลาดเช้าๆอากาศดีๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะคนน้ำพอง Channel ก็บ่เคยเลาะจักเที่ยดอก
ขาย
อันนี้แม่นหยังแม่นี่
ลาบปลาดุกค่ะ
อันนี้ลาบปลาดุกเป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งตาหน้าตาแน่ค่ะ FC ผู้ใดอยากลาบปลาดุกเด้อพุ่น คนน้ำพองเว้าซื่อก็หิวข้าวแล้ว
ยาย จะเที่ยว
อันนี้ซุปบักเขือ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งค่ะจะมีเขียดน้อย บรรยากาศตลาด ยายว่าบ่อึดเขียดน้อยว่าซั่นไปหาย่างเลาะเบิ่ง อุ้ยของอยากของกินค่ะพี่น้องมีแต่เป็นของแนวกินบ้านๆเลย แนวกินบ้านๆหลายคัก
ออกไปก่อนไปของเจ้าของ เอ๊ะ มาเก็บทองไป
โอ้ยบักม่วง บักม่วง
ผักนอกแบบ
เดี๋ยวไปหาเบิ่ง
ฮะ
บักม่วงนี่ขายจั่งใดจ้ะนี่
โล 50จ้ะ
บักม่วงแก้วบ้านเฮาบ่
จ้า จะเอาเลือกเอา
ม่วงแก้ว
เอิ้นแม่บ้านแม่บ้านอยู่มันแก้ว
มันหวานบ่แม่
หวานหวาน
ม่วงอันนี้น้ำดอกไม้
เดี๋ยวแล้ว
อันนี้โลเท่าไหร่จ้ะนี่
50คือกันจ้ะ
โล50ปลาคอปลาสดๆเลยโอ้ย ปลาคอใหญ่กัน
แมงตับเต้าถุงเท่าไหร่
ตัวบักใหญ่เลย บ่รู้ ปลาสดปลาบ่สดปลาแพปลาเหยียบมีเบิดค่ะพี่น้องปลาคอสตรอเบอรี่ตะหน่วยหยักๆเลย บรรยากาศตลาดเช้า บรรยากาศตลาดเช้าบ่มีอย่างอื่นปนมีแต่กับข้าวล้วนๆเลย
เอาบักทั่วแล่ๆสีเขียวๆนี่ไปตำบ่
บักถั่วอยู่เรือนเฮาก็มี บักม่วง
รีบไม่ผ่านนะค่ะ
ของอยากของกินเป็นถนนอยู่กลางหมู่บ้านค่ะถนนอยู่กลางในกลางหมู่บ้านเลย แล้วเส้นนี้ตลาดล้วนๆเลยนี่เส้นกลางหมู่บ้าน อยู่ในเอากระนวนค่ะอยู่ในกระนวน อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น กุ้งสด กุ้งสดสดด้วยอันนี้ผักอุจจาระเหล็กเนาะแม่ ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กผักอุจจาระเหล็ก
มีป่ะจ้า
มะนาว
น้ำหวานน้ำหวาน
บักนาวหวานว้ายจังหาว่าแต่เนาะบักนาวหวานเนาะ FC ผู้ใดเคยกินบักนาวหวานแน่นอนนี่
น้ำหวาน
ของหวานค่ะนี่
ไหนคะ3 ของ 50ค่ะ
แม่ค้าเพิ่นว่า3กล่อง50 บาทแม่ค้าคนสวย ขนมไก่เป็นตาแซ่บอยู่ดอกแม่ค้าสวยอยู่ เป็นตลาดในเป็นตลาดถนนเส้นเดียวแต่ว่ามันสิอยู่สองฝั่งพู้นฝั่งหนึ่ง
แล้วไงว่าคุณยังสวยเหรอวิการว่าจะไปเห็นงาน
อ๋อยังก่อค่ะ
แกงสิบ่ค่ะบ่มักแกงอันนี้สิไปกินสดๆเขาแก้ความดันกันเนี่ย
โอ้ยของอยากของกินหลายคักค่ะเป็นของบ้านๆล้วนๆเลยค่ะ ของบ้านๆล้วนๆเลยจังซี่ก็มี ดอกบักอือ ดอกฟักทองบักอึน้อย
เดี๋ยวเหมือน
มาทั้งโตทั้งไข่เลยตัวนี้
เออ มา Channel
<laughs> ทั้งโตทั้งไข่เลย
ส่งไปใส่เนาะส่งไปลูกเต้าเบิ่งจะได้
บ่จ้าส่งไปทั่วโลกค่ะ
โอ้
เป็นชุดเลยบัดนี้กับข้าวผู้ใดขี้คร้านเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดมาไว้ท่าเรียบร้อยแล้ว ส้มปลาน้อย นี่หยังแน่นี่
ซุปหน่อไม้จ้าซุปปลาน้อยลาบปลาดุกซุปส้มผัก ส้มผัก
หลายแนวเนาะแม่
ก้อยปลาซิว
โอ้ฮะ
ก้อยหมกปลาซิว
ก้อยหมกปลาซิว
จ้า
สุกแล้วแม่นบ่
สุกแล้วค่ะ
จ้ะเอาหมกหนึ่งคัน ซื้อซอย หมกจักบาทละ อ่ะ ซื้อน้ำแม่ค้าคนสวยกัน ตลาดยาวยาวครับผมยาวไปพุ่นเลย นี่แม่นหยังนี่มีหอดไม้อ้อยไฟบาดนี่
นี่จ้า
มีหอดไม้อ้อยไฟบาดนี่ โอ้เฮ็ดมาไว้ถ่าสุอันสุแนวเลยตอนนี้ ไม้อ้อยไฟก็ยังมีอยู่ยังมีให้
ไปน้ำคือคนเทน้ำ
หยังเนาะบาดนี้ อันนี้ซุปไปพร้อมขายไปนำตัวนี้ ป่นมายังนี่ป่นกบติ
แม่น
ป่นกบซุปเห็ดโอ้ยคือบ่มีซุปดอกกระเจียวติ
มันบ่ทันได้เกิด
ตำอยู่ตวงเลียงตวงเลียงอยู่พุ่น
ให้มันเกิดพุ่นละ
ซุปหยังนั่นแม่ซุปเห็ดพร้อม
ปลูกเห็ด
ซุปเห็ด โอ้สดสดเลย ลูกค้าผู้ใดอยากหยังสั่งได้
ตลาดเอกมันก็ขายแสนสอง
เดี๋ยวตัวจี้นี่แม่
ฮะ โอเค โอ้ยหัวคืองอกแล้วเนาะแม่เอ้ยคือไม่เพิ่มเนาะโอ้กระต้มยักษ์ตัวนี้
เอานี่
ต้มยักษ์
เอาสองหัว
ดิ
หกเท่าไหร่จ้ะ
โอ้ยย่างไปพุ่นค่ะเป็นของบ้านๆเลย
มันสิไปบ่ได้
เอาบักหอยบ่บักหอยก็มีเด้
จ้า
บักหอย
ฮะ หอยหยัง เอาแม่
อันนี้เขาซื้อแล้วถุงละ10 บาท
ใส่ อีหยัง มะเขือ โอ้ยหมู่บ้านนี่แก่มารถหนึ่งหมู่บ้านมะเขือข่อยแก่มา ข่อยแก่มารถหนึ่งหมู่บ้านนี่
แต่ว่ามันซื้อทีเนี่ย
บักฟักบักแป้ง
เขือหลายเนี่ยเอาไปซุปสนุก ถุงละ10 บาทนี่
เออไปซุปกะซุป
นั่นบักหอยนะ
บักหอยหยัง
เนี่ย หอยน้อยๆ เอาไปนั่นบ่นี่
ย่างไปพุ่นเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพอง Channel เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นผักหยังจ้า จ้านี่ ต้นผักหยังนี่
ต้นเคลค่ะ ต้นเคล
ต้นเชล
กินใบนะคะ
กินใบบ่
เป็นผักเพื่อสุขภาพ
โอ้ นี่ค่ะ ต้นเชลว่าซั่นค่ะ ผักเพื่อสุขภาพ
กับคะน้า
เด้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ